ดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวอัลบั้มใหม่กำลังจะออกนะฮะ
เอ้ย
ล่าสุดถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วน่ะ
มีเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยเลย นะ ห้าสี่สามสองอัพเพลงใหม่ค่ะพี่ดังยังไงคะ
อ่ะอัปเดตเลยค่ะ ค่ะบอกว่าประกาศแล้วค่ะนายแม่จะ comeback
ใช่ครับก็อัลบั้มใหม่กำลังจะปล่อยแล้วนะครับชื่ออัลบั้มดัง The Golden Age นะฮะ
โอ
เออค่ะ
้
ใช่ครับก็เป็นอัลบั้มที่พิเศษมากเพราะว่ามี ยี่สิบ เพลงด้วยกัน
ยี่สิบ
ใช่
เยอะ
เพลงเลย
ครับ
มาก
ครับผมแล้วก็จะมีทั้ง นอกจากสตรีมมิ่งแล้วก็จะมีเป็นแผ่นเสียงทองคำด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นซีดีด้วยนะครับแล้วก็เพลงแรกที่กำลังจะ launch ออกมาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่าทุกเพลงของฉันเนี่ยเป็นของเธอครับซึ่งก็ เอ็ม วี พร้อมปล่อยนะครับชมมันได้ตาม YouTube ครับเวลา หกโมงเย็นนะครับวัน วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะที่ช่อง ดี เค Official หรือว่า ช่องที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้นได้
มีป่ะมีป่ะมีก็ได้นะ
ทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบเพลงเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มเรียกว่าอัลบั้มประวัติศาสตร์ของดังครับตั้งแต่มันคือความ ในยุคที่เรามีความสุขที่สุด บทเพลงที่ทำให้ดังมีความสุขกับแฟนๆที่สุดมันคือเป็น กึ่งรวมฮิตด้วยก็ว่าได้ฮะมันจะมีทั้งเพลง ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยจนถึงอัลบั้มปัจจุบันครับ
ก็คือเลือกมาใส่อัลบั้ม
ใช่ครับเพลงที่อยู่ อาร์ เอส เลยครับจนมาถึงปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนั้นไม่มีมีเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาเพิ่ม
เพลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาก็คือเพลง ทุกเพลงของฉันเนี่ยเป็นของเธอครับผม
เป็นของฉัน
เออเพลง
ใช่
อันนี้พี่ดังเลือกมาจากความรู้สึกยังไงครับ
ก็เลือกมาจากความรู้สึกคือจริงๆแล้วมันมีเพลงมันมี มากมายนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องคัดเฟ้นมา ให้มันอยู่ใน Golden Age เพราะว่ามันเป็นธีมของเราใช่ไหมฮะก็ เลือกจากใจฮะจากใจ จากใจแฟนคลับแล้วก็จากใจจากใจตัวเราเองด้วยว่าบทเพลงไหนที่ล้วน ให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะมีมีความสำคัญนอกจากความสำเร็จแล้วเนี่ยมันมีความ ผูกพันกับเรามาในระยะเวลา ยี่สิบหก ปีผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในแง่ของลิขสิทธิ์ครับผม
ลิขสิทธิ์นะฮะก็เรียบร้อยฮะผ่านฉลิวมาได้ด้วยดี ใช่ฮะ
ก็คือเคลียร์
เฮียเฮียว่าไงเฮียว่าไง
เคลียร์กับเฮียว่า
เฮียว่ายังไงนะฮะเฮียก็ยินดีฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีอย่างเช่นว่าก็จะมีข้อจำกัดว่าบางทีอย่าง อันนี้ฝากถึงแฟนๆหลายๆท่านที่อยากจะ อยากจะซื้อแบบแผ่นเสียงเก็บไว้อย่างเงี้ยก็จะมีจำนวนจำกัดเท่านั้นเราจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
ไม่ได้แบบ พิมพ์เหมือนเมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะทำแค่ปริมาณปริมาณหนึ่งเพราะว่าเอสก็อนุญาตให้เราทำได้แค่ไม่กี่ก๊อปปี้ ครับผมสำหรับแฟนแฟนพันธุ์แท้ก็ขอให้ฝากไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แต่ว่า เอ็ม วี ก็ ทาง Universal Music ทาง อาร์ เอส Music ก็ให้เกียรตินะฮะก็ ให้นางเอาภาพตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยเนี่ย มาตัดมารวมมันอยู่ในอยู่อยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้ครับทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอมันคือเพลงที่เป็นเพลงธีม คอนเซปต์ของอัลบั้ม The Golden Age ครับผม
อืมจริงๆพอดูแล้วเคอะเขินไหมครับตั้งแต่ท้องก็ไม่รับ
ดูแล้วจำตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ทำไมทำไมเราเพราะว่า
ใช่
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีฮะใช่ฮะก็ต้องขอขอบคุณเพลงนี้ขอบคุณมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะนอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยก็ ถ้าไม่มีพี่สื่อมวลชนทุกคนก็คงไม่มีดังในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณนะครับ
อืม
ขอถือการนี้ขอบคุณด้วยไว้เลย
อ่าขอบคุณก่อนอ่า
วันนี้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฝากคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับ
อ่าเมื่อไหร่ครับผม
เมื่อไหร่ครับพี่
คอนเสิร์ตใหญ่ก็จะมีประมาณช่วง ปลายปี นะฮะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ชมกันแน่ๆใช่
อืมเป็นไงได้กลับมารับงานร้องเพลงงานทัวร์คอนเสิร์ตเหมือนเดิมแล้วมัน มันรู้สึกยังไงบ้าง
เต็มที่แค่ไหนมัน fulfill แค่ไหน
รู้สึกดีใจฮะดีใจที่ได้มารับงานทัวร์แบบทัวร์เยอะเยอะมากตอนแก่
ไม่นะไม่แก่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs> ยังไม่แก่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่แก่
ยังไม่แก่ใช่ไหมฮะ ก็ยังไม่แก่หรอกครับแค่อายุเยอะขึ้น สนุกดีฮะพวกเราได้ไปเหมือนอัลบั้มแรกเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะล่องแบบพอไปอีสานก็คือเหมาที่อีสานเลยใต้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปใต้ก็ก็ใต้ก็ทางใต้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
สนุกดีฮะ
อืมไหนคนไหนคนติดตามแฟชั่น
ได้ ได้ไปที่ ที่เก่าๆแต่ว่าเห็นอะไรใหม่ๆ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเป็นไงคนเด็กเจนนี้เขาเห็นรู้สึกเราก็ยังไง
สนุกครับ สนุกมากเพราะว่าแบบว่า ทุกคนก็เติบโตไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไปทุกที่ก็ทุกที่ก็โซเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ
เออ
ก็ขอบคุณแฟนเพลงจริงที่อยู่ด้วยกันมานักร้องถ้าไม่มีคนฟังเพลงก็คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอย่างแต่คนติดตามแฟชั่นของแม่นาย ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้น
จาก
ใช่
อะไรนะครับ
ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้นเวที
ถ้าไม่สั้นกางเกงไม่สั้นไม่มีแรงร้องเพลง
อ๋อใช่เพราะว่าธรรมดาใส่กางเกงกางเกงขึ้นเวทีเนี่ยมันจะสั้นกว่ากางเกงในเสมอ
โอ้
กางเกงในมันก็จะโผล่ออกมา
เออ
เออ
แฟนคลับข้างหน้าเขาก็คอยคอยเตือนว่ากางเกงในมันแลบออกมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเรา success ไหมหรือว่า
รู้สึกว่า ไม่ค่อย success เท่าไหร่
เออ
เพราะส่วนใหญ่แล้วมันต้องไม่เห็นกางเกงใน ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นกางเกงที่ใส่มาตั้งแต่เด็กคือเด็กๆก็ชอบเล่นรักบี้ฮะตอนตอนโรงเรียนโรงเรียนประจำโรงเรียน
อ่า
เออ
กางเกงรักบี้มันก็จะสั้นอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
ใช่ก็เลยเป็นคนใส่แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับดังนะฮะแต่
ชอบแบบนั้น
เออ
สำหรับคนอื่นเขาจะโอ้โหทำไมสั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าจริงๆจริงมัน save ยังไงบ้างเพื่อที่ให้ข้างหน้าเวทีเขาแบบว่าไม่แบบว้าว
ให้ไข่ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ save ไง save ต้องมีการแบบว่าเออยังไงบ้าง
แกเป็นไงไม่เทรน ก็แค่ใส่กางเกงในเท่านั้นเองฮะ แค่ใส่กางเกงในแล้วก็
ค่ะ
คือเราเป็นผู้ชายอยู่แล้วมันมันไม่ต้องไม่ต้องอายอะไรมากมายใช่ไหมฮะ
เออ
ปิดให้มิดเก็บอะไรให้มันมิดชิดเท่านั้นเอง
ไม่หวั่นใช่ไหมครับว่ามันจะมีภาพหลุดออกมา
ไม่น่าจะมีนะฮะ ฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็สายตาไม่ค่อยดีกันแล้วล่ะ
เออ
แรง
พอเขาโตมาพร้อมเราก็คงน่าจะเป็นแบบ
น่าจะคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เห็นเมื่อกี้บอกว่าถ้าครบร้อยโชว์เมื่อไหร่จะพาวงดนตรีไปฉลอง
พาทีมไป
ใช่คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะครบร้อยงานเดี๋ยวว่าจะ พารวมแก๊งวงดนตรีไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีมันก็มีหลากหลายที่ใกล้ๆใช่ไหมฮ่องกง มาเก๊าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าใกล้ครบแล้ว
ใกล้ครบแล้วครับ
หรือว่าครบแล้ว
ใกล้ครบร้อยงานแล้ว
อืมอย่างการกลับมาทำงานรับงานเต็ม steam เหมือนศิลปินเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยมัน fulfill แค่ไหนสำหรับตัวเราครับ
คือมันเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วครับการทำงานมันก็สนุก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีความเป็น cycle ก็คือทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันนะแต่ว่าเราเจอคนใหม่ทุกวันทุกวันเจอสถานที่ใหม่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีก็
อ่า
feedback ก็ดีทุกจังหวัดที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
happy ฮะมันก็คือความสุขนั่นเองอ่ะมันก็คือทำงานที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น
อืม อืม
มันไม่ใช่งาน
เออเออเออ
ใช่
ตารางชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่
ก็ตารางชีวิตก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะเราก็ได้ร่วมงานกับหลายๆท่านอย่างอย่างพี่เอ็ดดี้วันนี้ก็มาจากดีจา Perfection นะฮะก็
อืมอืมอืม
เราก็ร่วมกัน เขาเรียกว่าอะไรฮะโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีพี่ๆเอ็นดูหลายๆท่าน
อืม
นะฮะก็อย่างวันนี้แอร์เอเชียก็เอ็นดูดังก็ให้ดังมาเป็นมาร่วมในแคมเปญ
อืม
ค่ะ
ชาวลิซ่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นแบบพี่ๆสื่อมวลชนอาวุโสอย่างตีซิปเนี่ย ยังอยู่คู่วงการบันเทิงมาโดยตลอดนะฮะ
ตั้งแต่เปลี่ยนจากซีค่ะ
ใช่ฮะ
ผมจะไปดราม่าเลยนะ
ตอนนี้อยู่ทุกซิปป่ะฮะตี
ไม่อยู่แล้วอยู่ manager แล้ว
โอ้โห
อ๋ออยู่ manager แล้วเหรอครับอ๋อครับ
เอ อ อ่า เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแล้วนะ
ใช่ฮะ
อ่ะพี่ดังพอกลับมาอยู่เนี้ยมันใช้ชีวิตลำบากไหมด้วยโลกมันเปลี่ยนไปด้วยโซเชียลมันเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ โซเชียลมัน
คือจริงๆแล้วชีวิตมันไม่ลำบากชีวิตมันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกคือการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากกว่า ผมคิดว่าสิ่งนี้แหละมันคือสิ่งที่เราหลายคน อาจจะแบบไอ้ถ้าถ้าดัง อยู่บ้านไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้รู้ว่ามือถือเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างช่วยเราให้ให้เราได้แบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับโลกที่มันหมุนหมุนไปเรื่อยๆมากกว่า
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วจิตใจคนเราก็คงเหมือนเดิม
อืม
ใช่เพียงแต่ว่าโลกใบใหม่มันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามา เข้ามาช่วยทำให้ชีวิตเรามันสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้นเอง
อืมแต่เขาบอกว่าพี่ดังปรับตัวเร็ว พอมาลงโซเชียลปุ๊บเราก็แค่เพียงแค่ครึ่งปีแรกเราก็สามารถปรับตัวไปอยู่กับเด็ก
กับโซเชียล
gen นี้ได้เลย
คือจริงๆแล้วนึกคิดว่ามันคงเป็นด้วย หลายๆอย่างรวมกันนะฮะนายคิดว่ามันคงไม่ได้มันไม่เริ่มจากความเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมีจุดมุ่งหมายหรือคาดหวังตรงนั้นอะไรเงี้ยคือนางเป็นศิลปินเราก็แค่อยากจะมีงานที่มีพื้นที่ที่ไว้อัปเดตผลงานเรื่องราวของเราคิวงานอย่างเงี้ยฮะมันก็เริ่มทำนี่ก็ทำอย่างอย่างเพจดังเองนะฮะดังพันกร ดี เค Official เนี่ยจริงๆก็ทำมาสี่ปีแล้วฮะ ก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อยู่ดีๆก็
ดังเฉย
ใช่ครับผมอยู่ดีๆก็ได้รับ feedback ที่แบบ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นธรรมดามันก็จะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับคละเคล้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามเข้าใจแล้วก็พยายามเรียนรู้ด้วยอะไรที่เราทำผิดหรือไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วก็
อ่า
พยายามที่จะพัฒนาตัวเองออกไปเรื่อยๆอยากให้ความบันเทิงกับทุกคนมากกว่าอยากให้รอยยิ้ม ไม่ได้อยากมีดราม่า
อ่าไม่ใช่ดราม่าล่าสุดแม่นายว่ายังไง
ใช่ เอามาแล้ว ตีนี่ชอบหาเรื่อง
ก็เห็นพูดมาแล้วก็เริ่มเลยเป็นไงบ้างกับดราม่าล่าสุดเออ
เรารับมือยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมัน บางทีการทำงาน มันมีทีมงานใช่ไหมฮะแอดมินต่างๆนานาเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องมันอยู่กับอารมณ์คน
ค่ะ
บางทีอารมณ์เรามันก็ห้ามกันไม่อยู่นะก็ต้องมีการตักเตือนแล้วก็ทำผิดก็ต้องลงลงโทษกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ว่าก็พร้อมจะให้อภัยนะฮะเพราะว่าบางทีคนเราบางทีเราทำผิดเองเราสำนึกได้เราก็ยังยังอยากยังอยากได้รับการ
อืม อืม
อภัยเลยเพราะฉะนั้นนางนางเชื่อว่าเออเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเขาไปศึกษาธรรมะให้เรียบร้อยแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งก็คงอาจจะรับพิจารณาดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้คือแค่พักงานหรือว่าแค่เบรกก่อน
ก็คือให้เรียกว่าพักงานดีกว่าพักงานแต่ว่าก็คือให้ไปทำอย่างอื่นที่เขา
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เพราะว่าบางทีบางทีเราก็ชัดเจนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเพจดังเนี่ยมันมีกฎข้อบังคับอะไรบ้างข้อห้ามข้อควรกระทำข้อไม่ควรกระทำอะไรที่มันเกินเหตุเกินสมเหตุสมผลหรือมันก่อให้เกิดความ
อืมอืม อ่าอ่า
กระทบกระทั่งกันหรือก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็ต้องตักเตือนกันอย่างซีเรียสจริงๆจัง
อื ม
แต่ละคอนเทนต์เราบีฟกันก่อนไหมหรือว่าเรา
จะตรวจสอบ
เรามีการประชุมกันก่อนไหมว่าเอ้าเราจะลงอันนี้นะอะไร
คือจริงๆก็นางค่อนข้างให้อิสระกับ
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนที่ทำงานด้วยกันเพราะว่านางมองว่าการตีเราจะมี มีข้อจำกัดไว้ให้ฮะ แต่ว่านางจะไม่ได้แบบตีกรอบไว้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่านางมองว่าเด็กๆจะไม่ได้รับ ทำงานแล้วครีเอทีฟก็จะไม่ได้อิสระแล้วเขาจะไม่สนุกอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
นางก็เลยปล่อยโอกาสให้เขาได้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 ทำตามที่เขาอยากทำแต่ว่าอยู่อยู่ในการ supervise ของเรามากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
อืมอะไรที่เราห้ามว่าห้ามทำเลย
ก็คือภาษาต้องดี
ไม่มีคำหยาบคาย
ต้องไม่ต้องไม่มีคำหยาบคายต้องไม่นำพา คือมีแต่รอยยิ้มอ่ะไม่เอา energy ลบไม่เอา
อืมอืม
toxic เข้ามาใส่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ มันต้องแทรกมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะแทรก แง่คิดดีๆไว้ให้ด้วยบนความที่อาจจะดูว่า
อืม
ทะเลทะเลน
ทะเล
อ่า
หรือว่าบนความที่มันดูแบบ ไม่สุภาพมาก
อ่า
แต่ว่าเออฟังแล้วมีแง่คิดในแง่คิดไปในทางที่ดีในแง่คิดในการที่นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตหรือในการมุมมองในการที่เรามองโลกแล้วทำให้เรามีความสุขอย่างเงี้ย
อืม อื
แล้ว
ม
ใช่ฮะ
หลังจาก หลังจากที่มีดราม่าแบบแม่นายมีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรจำกัดแอดมิน เพิ่มเติมมีกฎเพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆแล้วก็เหมือนเดิมฮะก็คือกลับมาคือบางคนอาจจะเลยเถิดออกไปไงแล้วก็ตอบกลับเข้ามาใหม่ว่าโอเคกลับมาสรุปอีกทีนะว่าเพจเรานี่คือเพจอะไร
อ่าอ่า อ่า
คนชอบเราเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเรา จะกลัวไม่กล้าทำอะไรเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเพจดังพันกรก็คือคนคนหนึ่งเหมือนทุกๆคนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็อาจจะมีการแบบถอยมาตั้งหลักตั้งหลักนิดนึงแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็เริ่มสนุกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือคือ
อ่า อืมอืม
ก็ พยายามทำทุกอย่างให้ คือบางทีมันพลาดครั้งเดียวเนี่ยก็เป็นบทเรียนที่ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยคง พยายามเลี่ยงไม่ให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมอบความสุขให้ผ่านในเวอร์ชันอื่นๆ
อืม
ที่มันแบบอาจจะหลายๆคนอาจจะชอบใน
อืม
feel แบบปากจัดเรียกว่าปากจัดหรือว่าปากปากแซบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
ก็ยังมีในเวอร์ชันอื่นๆที่ที่พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนให้ได้มีรอยยิ้มเห็นและได้มีรอยยิ้มกันได้ความบันเทิงเป็นที่ที่ผ่อนคลายไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า อ่าจริงๆพี่ดังให้นโยบายกับแอดมินยังไงว่าให้คงความเป็นดังพันกรไว้ในเพจเรายังไง
เออ
ก็คือมันเป็นเพจเราอยู่แล้วถูกต้องไหมเราทำอะไรแล้วต้องคือมันต้องมีการสื่อสารกันตลอดใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ต้องคือมันก็คือดังนั่นแหละใช่
ใช่ มันคือหน้าเรา อ่า กลัวโดนฟ้องไหมครับ
ไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ใช่เพจแบบ เรายังเป็นเพจวัยรุ่นเพจเด็กวัยรุ่น
เราไม่ได้พาดพิง
อ่
เออ
ใช่เราไม่ได้ไปถึงเพจข่าวพวกอะไรที่มันแบบต้อง
า
อุ๊ยแต่
พาดพิงถึงใครด่าใคร
แต่เราก็
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
แต่เรามาทุกเรามาทุก เรามาทุก ซีซั่นเลยนะครับพี่ดัง
เออแต่เราก็อัปเดตไว้นะแม่
ทุกทุกกระแส
ไม่เราเราเราเขาเราได้ยินเขาเมาส์อะไรกันเราก็คือ
เรื่องกระแส
อ๋อ
แตะแค่ผิวๆ
ได้ยินด้วยเออ
แตะมันเป็นกระแสเฮ้ยเธอได้ยินในนี้เขาว่าอย่างนี้นะ
เออ
คือแค่นั้นแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหไปดีฟโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
แต่เบาๆอ่าอ่า
อ่า
ใช่
จะได้ลง
ใช่
อ่ะแล้วคนที่คอมเมนต์สนุกปากล่ะแม่ เราไม่อยากจะแบบฟ้องอยากจะอะไร
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับนายคิดว่ามันก็
มันกัดไหม
ดูที่เจตนามากกว่า
อ่า
จริงๆคนเรามันมีแค่สองอย่างแหละคือชอบกับไม่ชอบ
อ่า
อ่า
ถ้าเจตนาที่เขาแบบเอออยากจะสนุกกับเราเนี่ยเราก็โอเคแต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ชอบเราจริงๆเนี่ยเขาก็มีเราก็ต้องตัดออกไปเพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะไปบังคับให้เขาชอบเราได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นคือดูแลคนที่เขาเอออยู่เป็น
อ่า
ชอบเรา
เพื่อนกับเราเป็นมิตรกับเราอย่างเงี้ยเมาส์มอยกับเราได้ดีกว่า ใช่
ไม่ได้อยากจะฟ้องอะไรใช้กฎหมาย
ไม่ไม่คือที่จะฟ้องอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นแค่ มันเป็นแค่ พิมพ์ดีดอะใช่ฮะมันอยู่ที่อารมณ์เราด้วยใช่จิตเราต้องแข็ง
อ่า
ต้องแข็ง
ไม่หรอกของเราก็มีไว้ฮิวใจคนอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะน้องๆก็เป็นทุกข์อะไรมาเราก็คุยเหมือนกับมี
เออ
ที่ปรึกษาเหรออ่า
เพื่อนใช่ใช่ ไปไหนไปกันเรียกว่าไปไหนไปกัน
อืม
ไปซ้ายก็ซ้ายด้วยกันขวาก็ขวาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยฮะ
แต่พี่ดังรู้สึกไงว่าคนเขาก็แยกออกนะว่ามันคือแอดมินทำไม่ใช่ดังพันกรเป็นคนทำ
ก็โอ้โหถ้าดังพันกรทำก็อาจจะมีพันกรนะชื่อพันกรแต่ว่า
เออ
ในชีวิตจริงคงทำทำไม่ไหว
ค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ฮะก็ต้องมีคนดูจริงๆแล้วเนี่ยทำมาสี่ปีแล้วใช่จริงๆเรามีแอดมินดูแลมาสี่ปีแล้วนั่นเองคือจะบอกว่ามันมันก็
อืมอืม
ต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันในการ เฟ้นหาข้อมูลอ่านในอ่านตามโซเชียลต่างๆว่าเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้วอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันก็อย่างที่บอกคือเราเราได้แต่ supervise มากกว่าดูแลภาพรวมใช่ฮะ
อืมก็ยืนยันว่า
แต่ก็ดีใจที่ได้ทีมงานที่น่ารักมาทำแต่ว่า
อ่า ก็ยืนยันว่าเราทำไม่เราไม่เน้นผลกำไรเราเน้นแค่สร้างความสุข
สร้างความสุข
เน้นสร้างความสุขไม่ได้เน้นผลกำไรฮะ
เหมือนที่เราเคยพูด โอ้โห
รับ
ใช่ไหมความสุขคือโบนัสของพวกเรา
เอา
รับสมัครเพิ่มไหมพี่ดังเอสมงเอสมินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะ
นางจะไปสมัครเนี่ย สองเนี่ยเขาจะไปสมัคร
สมัครเป็นแอดมินเลยเหรอฮะ
ใช่อ่ารับไหมยังรับคุณสมบัติต้องเป็นยังไง
พี่เกษียณแล้วหรือยัง
รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
เขาจะเกษียณตอนหกสิบอีกสามปี
อ๋ออีกสักเกษียณแล้วจะมา
รับไหม ยังรับ
ยินดีฮะยินดีส่งเรซูเม่มาได้เลย
อ่าไปสมัคร
อ่ะพี่ดังขออีกเรื่องหนึ่งเราไปปล่อยโป๊กกลางรายการเรื่องแฟนของเป็กกี้
นะฮะ ใช่อีกค่ะอ๋อ
อ๋อที่บอกว่าอ้าว
กลัวมาก
ติดตามผลงานติดตามผลงานไงเป็นยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่าอ้าวไม่มีใครแม่นายเปิดวาร์ปให้
คือจริงๆแล้วอ่ะ ขออนุญาตนะพี่กี้
<laughs> มันยังไงครับพี่
ก็คือว่า ดังอ่ะสังเกตมานานแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยวงที่เล่นให้ดังเนี่ย backup เนี่ยก็คือวง Black Cat ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีน้องคิวเนี่ยเป็นมือกีตาร์
เออ
เราก็จะไปทัวร์ด้วยกัน
อ่า
เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันไปงานดนตรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะก็ก็มี ไอ จี กันมีคือมี
อ่าอ่าอ่า
Facebook ก็มีมีแต่ follow กันไปปกติอะไรเงี้ยก็
follow กันปกติอ่ะ
ก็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  follow กันไปเรื่อยๆฮะสักพักหนึ่งก็เอ๊ะคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออสักพักหนึ่งก็เอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันนะ
เออ
อ่าเราก็ติดตามพี่เป็กกี้ด้วยบางทีก็เอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปเจอเจอพี่เป็กกี้ที่รายการเนี่ยก็เลยแบบก็พูดถึงเรื่องแฟนอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แซวกันแซวถามนางเรื่องแฟนเจาะไปเจาะมานะก็เลยถามกลับแล้วมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
ไอ้เราก็ข้องใจว่าใช่หรือไม่ใช่ไง
เพื่อความชัวร์ของเรา
ก็เลยถามพี่เป็กกี้เลยฮะ ก็สรุปว่าว่าใช่จริงๆก็ดีใจกับพี่เป็กกี้ด้วยเพราะว่าเขาสองคนก็มีดนตรีในหัวใจกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเหมาะเหมาะสมกันฮะดีใจด้วย
เออ เออ เออ
ถ้ามีเพื่อนใครยังมีเพื่อนเพื่อนยังโสดอยู่ก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะ
อ้าวทำไมเราเปิดรับเหรอ
อะไรนะ
เป็นแม่สื่อให้เหรอ
ไม่สวยเหรอพี่
ตอบไม่สื่อให้ตัวเองไง
อ๋อ
ไม่ได้สื่อให้เขาฮะเขา
เออ
เออ
เขาคงไปเจอกันเองมากกว่าแล้วพบรักกันเอง
เออ
เออ
โอเค
ก็ขอให้มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดัง
ขอบคุณครับ
ยังไม่แต่งงาน
เอ็น